เออส่งให้เอออะไรกันอ่ะขออีกทีขออีกทีนะ1 2 3โอเคค่ะ
จะกินไหม
พี่เบนแหละ
ไม่กิน
135
งั้นฉันกินนะ และนี่คือวิธีง้อสาวตามแบบฉบับอาหารของเล็กครับผม บัวลอยน้ำขิง กินไหม หรือจะบัวลอยไข่หวาน ไม่กินไม่ต้องกิน
สรุปใครง้อใคร งงมากวิธีเขาง้อหนู
ง้อด้วยอะไรนะ ง้อด้วยเอาบัวลอยน้ำขิง เอาบัวลอยน้ำขิงให้ด้วย
เขากลัวเราแบบเจ็บคอ วิธีคนแก่
ให้กินอะไรนะ
บัวลอยน้ำขิง ขอโทษอ่ะพูดเป็นไหมขอโทษ พูดเป็นไหม
นี่มันวอนเหลือเกินนะ
ใช่ใช่
ไม่ชอบพูด ชอบทำ
พูดถูก ทำก็ถูกอีกใช่พักผ่อนอย่างนี้แหละ วับปึ๊บ แล้วเลยพูดใกล้ๆเขาว่า ฉันชอบพูด
พี่บิว
เราก็ไปใช่เราต้องเป็นคนไป ในบทเขาให้เราไป ฉันก็ไม่ให้ไป
ขอโทษอ่ะ พูดเป็นไหม
ทะเลครับ ครับ จับลงสองจิ๋มเอาสองจิ๋ม